กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอน ก็เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการวิเคราะห์นะฮะฮานอยฮานอยธรรมดาฮานอย VIP ฮานอยพิเศษ แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ รวมไปถึงลาวจำปาสักกันด้วย แล้วก็มีมาเลด้วยนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ วันนี้เจอกันวันที่ 17 นะครับ ตุลาคม 2564 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับฮานอย VIP กันเลยจ้า นะครับ ฮานอย VIP นะฮะเห็นกันไหมเห็น นะครับให้เด่น 5 รอง 6 5 4 5 9 5 7 6 5 6 7 6 4 5 8 6 3 0 5 4 6 5 8 9 5 7 นะครับ นะฮะฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดวินนะครับ 3 7 4 9 5 ครับผม 37 34 39 35 74 79 75 49 45 95 ครับ นะครับ ต่อมาครับเป็นฮานอยพิเศษกันเลยนะจ๊ะ ฮานอยพิเศษให้ 0 กับ 9 ครับผม 08 05 07 98 94 91 03 90 208 905 807 นะครับ นะฮะแล้วก็ต่อมาเป็นมาเลเซียนะฮะ นะครับ มาเลนะครับให้ 5 กับ 6 ครับผม 54 51 59 64 67 65 50 61 3 5 4 9 5 1 6 5 9 นะครับ ก็ผลเมื่อวานเข้ากันหรือเปล่าก็ไปรับชมกันเอานะ ฮะต่อมาเป็นชุดฮานอยปกติกันเลยนะจ๊ะ ฮานอยปกตินะครับให้ 3 กับ 4 ครับผม 32 37 38 43 45 46 35 49 8 3 2 5 3 7 6 4 9 นะครับ นะฮะ แล้วก็ต่อมาคือลาวสตาร์ครับผม นะครับลาวสตาร์วันนี้ให้ 5 แล้วก็ 6 นะครับ 50 52 57 67 64 65 59 69 9 5 0 8 5 2 3 5 7 นะครับ ต่อมานะครับคือลาวจำปาสักครับผมลาวจำปาสักนะครับ ให้ 7 แล้วก็ 8 นะฮะ 76 72 73 87 89 82 74 83 9 7 6 8 7 2 5 8 9 นะครับ การคำนวณวันนี้จบลงไปแล้วนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ